กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก่อนอื่นนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปก่อนเนาะของเมื่อวานนะคะ ลืมเขียนนะพี่น้องนะ น้องสาวโซ่ลืมเขียนนะคะ เฉพาะกิจนะคะ มาเฉพาะกิจนะพี่น้องนะ กิจเนาะ เจ็ดสองสาม แปดหนึ่ง นะคะ พิเศษนะคะ สี่ หกหกสองหกนะคะพี่น้อง ปกตินะคะ สองศูนย์แปด ศูนย์ห้านะคะ พี่วีของเรานะคะก็จะเป็น สองเจ็ดหกนะคะ ศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์มาดีมากเลยเมื่อวาน น้องสาวโซ่ก็ให้มาตัวกลับนะคะ เขียนไปแต่ไม่อยากให้พี่พี เอฟ ซี เห็นแบบนี้ก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แม้นะคะ หนึ่งแปดนะคะ มาตัวเดียวนะคะ นอกนั้นก็คือไม่มาเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ พี่น้อง เพราะว่าในบ้านนะคะ น้องสาวโซ่จะสีแขวให้นะ เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ได้เฮนะคะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานก็ได้เฮนะ น้องสาวโซ่สีแขวให้ตั้งแต่พิเศษนะคะ พิเศษปกติพี่วีเลยเมื่อวานนะคะ น้องสาวโซ่สีแขวให้เมื่อวานเข้าหมดเลยนะคะ เกือบหมดนะพี่น้องนะ อืม ในบ้านก็ได้เฮเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ใครชอบก็ตามไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ตัวเด่นเยอะนะคะวันนี้ วันไหนที่เด่นน้อยน้องสาวโซ่ก็จะบอกพี่ๆให้ตามนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็หกศูนย์นะคะพี่พี่แม่แม่จ๋า สองเก้านะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะคะสองเก้ากับสองหกนะคะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะที่มานะ แล้วก็จะเป็นห้าสอง เดี๋ยวแถมไปคู่หนึ่งนะคะตัวเดิมเนาะศูนย์ห้า แถมไปคู่หนึ่งนะศูนย์ห้า แล้วก็พี่ๆนะคะอย่าลืมตัวกลับชนกาแฟพี่น้อง ศูนย์เก้าอันนี้สองเก้าอันนี้อันนี้สองเก้าเด่นนะแต่ศูนย์หกนี่ศูนย์เก้าคำนวณไม่เจอนะคะเจอแต่ศูนย์หกนะคะก็เลย แต่ก็กลับไปนิดนึงนะคะแต่ แต่ถ้าเป็นสองหกกับสองเก้านี้คำนวณเจอทั้งสองเก้าแล้วก็สองหกนะพี่น้องนะ เผื่อใครชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าเพราะว่าตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากเนาะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะ เผื่อใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทาง หุ้นนะคะแนวทางหลายแนวทางเลยทีเดียวนะคะสำหรับในบ้านมีทุกแนวทางนะคะ มีทุกแนวทางนะคะพี่น้องนะเผื่อใครอยากเข้าไปเอานะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแม่แล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆแม่ๆนะคะแล้วก็แม่ของน้องสาวโซ่ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่เป็นร้อยร้อยปีนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องสาวโซ่นะคะแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะเนาะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพนะพี่น้องนะสุขภาพนี่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าสุขภาพไม่ดีนี่พี่น้อง ทำอะไรก็แบบ ไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขนะพี่น้องนะเพราะว่าน้องสาวโซ่เคยป่วยมานะคะ ป่วยเหมือนตอนเด็กๆนะ อันนี้เล่าถึงตอนเด็กๆจะเป็นแบบสามวันดีสี่วันไข้นะคะจนครูที่โรงเรียนบอกว่าไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วนะ ครูเป็นคนบอกเองเลยไม่ต้องมาโรงเรียนนะคะ วันไหนที่ป่วยให้หยุดเลยนะคะ แต่พอจะขึ้นปปสองนะครูไม่ให้ขึ้นนะพี่น้องให้อยู่สามชั้นเงินหลายเพราะว่าน้องสาวโซ่ไม่ใช่สอบตกนะคือ ป่วยบ่อยนะคะ สามวันดีสี่วันไข้นะพี่น้องนะสามวันเพิ่งหายดีแล้ววันที่สี่อย่างเงี้ย ก็มาป่วยอีกแล้วนะแม่น้องสาวโซ่แกก็เหนื่อยนะเผื่อจะ เลี้ยงน้องสาวโซ่โตมาขนาดนี้นะคะนั่นแหละที่ทำให้น้องสาวโซ่แบบไม่เคยลืมพระในบ้านนะคะต้องคอยเติมกับพระในบ้านตลอดนะ ถ้าใครไม่เคยเติมนะทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะพี่น้องนะ อืมแต่ถ้า ท่านที่แบบจากไปแล้วนะคะก็ทำบุญเนาะทำบุญกรวดน้ำให้นะคะแต่ถ้าท่านยังอยู่นะคะเราก็ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะพี่น้องนะ ทำพระทำบุญกับพระร้อยวัดนะคะก็สู้กับพระในบ้านเราไม่ได้นะคะพี่น้องนะ อันนี้น้องสาวโซ่พูดจริงๆนะคะเพราะว่า เพราะว่าเจอมากับตัวนะคะ เหมือนเราเออ เราให้คนอื่นได้แต่พอจะให้แม่มันก็เหมือนไม่ค่อยอยากให้อย่างเงี้ยและเราก็ จะไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้องสาวโซ่ก็ยังเด็กเนาะเรียนจบมา ก็ยังทำงานนะคะ ทำงานอายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะน้องสาวโซ่ทำงานนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเพราะว่าจบปวชนะพี่น้องแม่ไม่มีตังค์ส่งให้เรียนนะคะ ก็ได้ออกมาทำงานนะคะ แต่ก็ให้แม่ตลอดนะ ให้แม่ตลอดแต่ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ให้แม่ตลอดเพราะว่าน้องสาวโซ่ก็กู้มาเรียนนะคะก็ต้องส่งนะคะเพราะว่าต้องมีน้องๆเรียนต่อก็อยากใช้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะกยศนะคะเราก็ต้องส่งนะคะพี่น้อง อืมก็ส่งให้แม่บ้างอะไรอย่างนี้ไม่ได้ส่งบ้างนะจนตัวเองแบบอยู่ตัวแล้วนะคะก็ก็ส่งให้ตลอดเลยนะ บางทีแม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ย น้องสาวโซ่ก็จะสั่งให้แม่เลยนะพี่น้อง พี่สะใภ้คนโตบอกไม่ไม่สั่งอะไรที่อร่อยๆส่งมาให้กินน้อยอะไรเงี้ย แต่คนเป็นแม่นะแกไม่ไม่ไม่พูดแบบนี้นะพี่น้อง คือลูกสั่งอะไรมาเงี้ย คนแถวบ้านเขาขายแตงโมบ้างอะไรเงี้ย ขายปลาบ้างเงี้ยน้องสาวโซ่ก็ จะเห็นอะไรเงี้ย เราก็จะแชทบอกเพื่อนนะว่าเออเดี๋ยวให้หลานสะใภ้ไปเอานะอะไรเงี้ย แล้วเราก็จ่ายให้คุณแม่นะคะคุณแม่ก็ได้กินนะคะ บางทีมีหวกนะคะ ไม่อยากให้แกไปหานะแต่ก่อนแกไปนะคะเพราะว่าคุณแม่ ช่วงหนึ่งแกป่วยนะคะพี่น้องก็ไม่ค่อยอยากให้แกไปนะ หลังจากแกกลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ยนอนโรงพยาบาลประมาณ เกือบสองเดือนนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ อืม สองเดือนนะพี่น้อง แล้วทีนี้แกกลับมา ก็แกไปแบบทำงานอะไรเงี้ยบางทีแกก็แอบไปนะน้องสาวโซ่ไม่ให้ไปแต่คนแก่เนาะก็ยังว่าแหละพี่น้องเขาเคยไปแล้วพอไม่ให้เขาไปนะคะ เขาก็อยู่ไม่ได้นะคะเหมือนคุณพ่อของน้องสาวโซ่อย่างนี้แหละพี่น้อง บอกว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไปแก่แล้วนะคะ แกก็ไม่ไปไม่ได้แกบอกถ้าถ้าอยู่บ้านก็จะป่วยนะคะ อืม แกพูดนะโดยเฉพาะคุณพ่ออยู่บ้านไม่เป็นนะคะแต่คุณแม่ยังอยู่บ้านได้นะ แต่คุณพ่อนี่อยู่ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้านาใช่ไหมพี่น้องคุณพ่อก็จะไปเกี่ยวข้าวให้วัวกินนะ ให้วัวเสร็จแล้วก็แกก็จะหลบไปนานะ ไปดูหญ้าขึ้นไหมในนาอะไรอย่างนี้ แกก็จะไปถอนนะคะ ถึงแม้ให้ลูกๆทำแล้วนะคะ แต่แกก็ยังห่วงนะคะ คนแก่เนาะ โอเคนะคะว่าวไลฟ์ยายห่างเนาะพี่น้องนะจ๊ะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า